มาดูเอ็ดพากย์เสียงกันดีกว่า น้องๆพากย์ตามในช่องสีแดงนะครับ น้อยพวกแกเป็นใครกันน่ะ รอให้ถามอยู่นานแล้วล่ะ แล้วขนานนามเราในฐานะอัศวินผู้พิทักษ์ พวกคนชั่วที่บังอาจมาลักพาตัวเด็กๆไป อภัยให้ไม่ได้เด็ดขาด สาวน้อยน่ารัก
ผู้พิทักษ์ความรักและความยุติธรรม
เซเลอร์มูน
และเซเลอร์มูนน้อย
ตัวแทนแห่งดวงจันทร์
จะลงทันแกเอง
จะลงทัณฑ์แกเอง พวกเราอัศวินเซเลอร์ จะลงทัณฑ์แกด้วย
จะลงทันแกด้วย
เก่งมากๆเลยครับ ไว้มาดูเอ็ดกันเยอะๆนะ
それでさ、その時の。
あ、ダーリン、おはよう。
お、おはよう。
こっち。はい、ダーリン。
การแลกเปลี่ยนเธอจะต้อง
あー。
มาเป็นแรงงานให้ผม
ฮะ
อ่าเยี่ยมไปเลย อยากจะได้ผู้ช่วยที่เป็นมนุษย์อยู่พอดีเลยละนะ แหม คิดอะไรสัปดนอยู่เหรอ
เอ๊ะ เอ๊ะ
ยาชิโร่ยายหัวไชเท้าจอ
เฮ้ย เอ๊ะ สัมผัสคุณฮานาโกะได้ด้วย
เมื่อกี้ก็บอกไปแล้วไงว่าชะตาเราผูกกันแล้ว นี่ช่วยอ่อนโยนกับฉันหน่อย ฉันทำให้คำปรารถนาของเธอเป็นจริงสองอย่างเลยนะ
เอ๊ะ สองอย่าง
ก็เธอบอกว่าอยากจะสมหวังกับใครสักคนนี่นะ ใช่ไหมล่ะ เพราะงั้นถ้าผูกชะตาแล้วก็เท่ากับว่าเธอสมหวังแล้วไม่ใช่เหรอ
เอ๊ะ ส ส สมหวังเหรอ
คุณผู้หญิง มาดูเอ็ดกัน โอเค เริ่ม
คาซึยะคุงรอนานไหม ฉันจัดผมนานไปหน่อยนะ ดูเป็นไงบ้างอะ
เวนไน่ารัก มิซึฮาระจิซึรุ เธอคือแฟนที่ผมเช่ามา ทั้งน่ารักแถมหุ่นก็ดี บุคลิกของเธอก็เช่นกัน แฟนสาวในอุดมคติที่ใครๆก็อิจฉา
ค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ
แต่ความจริงก็คือเราเป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยเดียวกัน
เรื่องนี้นายอย่าบอกกับใครนะ สัญญากับฉันสิ
ที่มหาลัยเธอก็เป็นคนเงียบๆ นั่นแหละเธอ ฉันน่ะ สะดุดรักยายแฟนเช่า
ถ้านายโอเคแล้วก็ฉันจะเป็นคู่ให้ก็ได้
มิซึฮาระ
นี่นะ
ดีฮะ วันนี้จะมาทำคลิป duet ฝึกพากย์กันนะครับ ให้ท่านผู้ชมอ่านตัวหนังสือสีฟ้านะครับ ถ้าพร้อมแล้ว ไปลุยกันเลยอ๋อเจ้านั่นพูดคำต้องห้ามออกมาฮะเฮ้ยฮะแตกตื่นกันทำไมเนี่ยฮะอะไรอะ
แกว่าใครเป็นโลลี่กันยะ
ยี่
ผีจับปากมาพูดหรือยังไงยะข้า เป็นผู้ใหญ่แล้วนะ อายุสิบหกเมื่อไม่กี่วันก่อนนี้ด้วย
เก๋โกหกนะ
ใครโกหกกันยะ
เออ โอ้ โอ้ย
แก แก
ฝ่าบาทได้โปรดสงบสติอารมณ์ด้วยเถิด
ปล่อยข้านะข้าจะฆ่ามันปล่อยข้า ปล่อยข้านะ ใครก็ได้เอามันไปตัดหัวที
ให้ตายสิ โลลินี่มันแหลมจริงๆ